ครับเคนน็อคดาวน์ครับอ่าเช้านี้เราก็อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ บ้านห้วยค้า อำเภอศรีสำโรงนะครับอ่าอันนี้ ติดส่งบ้านให้ลูกค้านะครับอ่า เป็นรีสอร์ทนะครับ นี่เป็นรีสอร์ท ก็ไซส์สามเมตรคูณหกเมตรนะครับนี่เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ออกเดินทางมาแต่หกโมงเช้านะครับตอนนี้ก็เวลาแปดโมงถึงแล้ว เราก็จะทำการติดตั้งนะให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ชมนะครับ ว่า ออกมาจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาต่อเติมห้องน้ำ ตอนนี้นะครับอ่านี่ ประตูหน้าต่างแตงโมสวยๆเลย นี่ช่องทาง ช่องทางการติดตามนะครับ Facebook YouTube TikTok เพจอะไรครับ ครบทุกช่องทางนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ เคน็อคดาวน์ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วอัปเดตให้ชมครับ